ใจเย็น เราไม่ต้องบอกสมาชิกทุกคนแต่ว่าคนไหนที่เรียกว่าเป็นตัวจี๊ดจี๊ดอยากจะเอามาโชว์แบบประมาณว่า
มองไม่เห็น คนทางบ้านจะได้เห็นกันชัดๆ
คือจะบอกแต่คือตัวเนี้ย
นะฮะ
ตุ้ยจะ ชี้เลยว่าแต่ละคนคนนี้เด่นในเรื่องอะไร
อันนี้การแบบว่าทำตารางมาเลย
เป็นแท็กติกเลยว่า
ระดับเลเวลความน่ากลัวของแต่ละคนนะฮะสำหรับรอนนี่จะเน้นในเรื่องการเต้น เต้นแรงเต้นการในสนาม ครับไทยนี่พี่ไทย วันนี้ ไทยเอฟแต่
ไทยแล้วเข้าไปนำสกุลเลย เขาไม่รู้ว่าพี่ไทยคือเอกพันธ์หรือ ชอบจุดนี้
แต่คนที่ผมรู้จักน้องแม็ก AF เท่าไหร่นั่นแหละ โอ้ ที่หล่อๆ เขางานอดิเรกเขาจะเดินแบบ fashion week แต่ที่เขาให้เกียรติมาแข่งกีฬาเรา ทีมผมเป็นตัวจี๊ดเหมือนกันนะฮะ กรีน ตอนนี้ย้ายไปช่อง7แล้วช่อง7
ถูกแล้ว
น้องกรีนนี่อังสุมารินเมื่อตอนAF Comedy มีความจี๊ดอยู่ในตัว แค่ชื่อคนต่อไปนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีความร้อนแรงที่เกิดขึ้นมาดับความร้อนของเราเพราะไม่งั้นในสนามจะไฟลุก น้ำแข็ง แอนมีน้องแอนด้วยเป็นนักเทนนิสแอนนาเทนนิสว่า แอน คนต่อไปเนี่ยเป็นเจ้าของเพลงดังเลยโอยฝ้ายมาลัยพร นะฮะ ฝ้าย AF4 ฝ้าย AF4 นะฮะลูกนิกนะฮะ AF อะไรบอก เห็นปะ
เจ้าของเพลงนุกนิกไววัน
นี่มันบอยสเกา น้องแคทนี่ตัวรั่ว ของทีมนะฮะน้องแคท ตา
เดี๋ยวแคทตัวรั่วของทีม
รั่วหมายถึงทำให้เกมสนุกสนานมากขึ้น ต้า AF เดียว
ดาวิต้า
ใช่ครับเป็นแฟนพี่พอชมัด คือรุ่นเดียวผมนะฮะดิวเราได้ต้อนรับ ดิวเดอะสตาร์ครับ
กูเห็นชื่อมึงนะกูนึกแล้ว
ดิว AF8 นะฮะ
เดี๋ยวอธิบายก่อนยังไง
ฮะ
ดิว AF8 ยังไง
ดิว AF8 เป็นน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ เป็นผู้หญิง เป็นรุ่นใหม่ล่าสัตว์เลย มีหูซ้ายข้างเดียว คนต่อไปแอปเปิลเชอร์รี่จักรจี้หัวใจ
ก็ไหนอ่ะ
แอปเปิลเป็นรุ่นเดียวผมแอปเปิลรุ่นเดียวผมแต่ถ้าบอยนี้เขาได้แจ้งเกิดตั้งแต่ตัดชุดบุญแล้วนะฮะ
แล้วไม่แจ้งดับ
ฮะ แจ้งเกิดแจ้งดับเนี่ยวิ่ง
โอ้ยเอาแล้ว โอ้ยตกได้แล้ว
คนต่อไปสีแดง ขายแหนมอยู่แล้ว เลิกขายแล้วตอนนี้เขาหุ่นดี มาโชว์สวยในสนามกันวันนี้นะฮะ อันนี้ตัวจริงของเราเฮ้ยฟังดิวะเฮ้ย
เขาให้พูดคนดู
เอาแล้วเว้ย
เอาเหรอ เฮ้ยแล้วนี่ทำไมหมอสองบอยอ่ะ
ไม่ใช่นะไม่ได้เขียนว่าบอย
เนี่ยแหละ
ปอ
คนบ้านแก่ชิบหาย คนที่สามครับอันนี้ตัวจริงของทีมเป็นรุ่นดึกรุ่นดึก ตอนเช้าไม่เล่นเล่นรุ่นดึกอย่างเดียว ดึกดำบรรพ์พี่วิทย์นะฮะ
รุ่นวิทย์เลย
เดี๋ยว นี่มึงเห็นเขาเป็นหัวหน้าทีมแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ตอนนี้น้องเขาเริ่มเคารพมากเลย เรียนนั่งดูอยู่
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแล้วตกลงทำไมมันสองบอยอ่ะ อ๋อเขียนผิดโอเค
เขาบอกว่าคนแนะนำคนนี้
คนสุดท้าย คนสุดท้ายพี่วิทย์นะครับเป็นรุ่นดึกนะฮะรุ่นดึกดำบรรพ์ของเราที่จะมาเป็นร่มโพล่มไทรให้ทีม นะฮะ
เฮ้ยคนไหนคนอาจจะหลังกับพี่วิชัย
ฮะ บอยสามไปแล้วไง
อ๋อนี่ย้ำบอยสามสองทีเลยเหรอ
ทีมงานกูเขียนผิดไง
เอาเหรอเนี่ย
เออ
มันจะเฉลยทำไมเรา
อันนี้คือทีม Summer ของเรานะฮะ
นี่ความจริง Summer นี่หมดไปแล้วเอง
อ่ะ ทีม Awesome นะฮะ อ๋อไม่มีเหรอ
เอางี้ให้ไปพักกันก่อนให้ออทัมมันเตรียมตัวนึกถึงสมาชิกตัวเองว่าสมาชิกของตัวเองนั้นมีความเด่นในด้านไหนแล้วมาสู้กับ Summer ในช่วงหน้า ไม่ใช่พูดจริง Summer เอาเข้าใหม่นะ5 4 3 2เอาตอนนี้เราพักกันก่อนให้ทีมออทัมเขาไปคิดก่อนว่าสมาชิกเขาแต่ละคนเนี่ยเด่นสู้ Summer ได้หรือเปล่าพบกันช่วงหน้าค่ะ
เนี่ย
ไม่มาเดี๋ยวต้องอัด มาก